ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้ครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยครับสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวครับวันนี้อาจารย์จะพาชมบรรยากาศที่สำนักนะครับในช่วงนี้คือสำนักกำลังจะปิดแล้วนะครับน้องก็จะพาเดินชมรีวิวสถานที่ต่างๆนะครับพร้อมกับ พาดูน้องหมาของอาจารย์ด้วยน้องหมานี่ก็คือไม่ใช่ชุดที่อยู่บ้านนะครับอันนี้เป็นชุดที่เป็นหมาบ้านที่คนเอามาปล่อยบ้างแล้วก็อาจารย์เลี้ยงไว้บ้างโดยเฉพาะดาราของเรานี่ครับ น้องหลามนี่ดูดูมีคิ้วด้วยลูกบันดีกล้องก่อนลูก ดูครับน้องหลามนะครับเนี่ยคิดถึงนะครับอาจารย์ไม่ได้เข้าสำนักหลายวัน เออคิดถึงพ่อดูเลียให้เออน้องหลามไหนเลียให้ดิ อืมใครเขียนคิ้วให้หนูนี่ลูกขอมือหน่อย อ้าวไม่ให้ทำไม่เป็นหรอลูกอืมนี่ขี่รถด้วยนะครับน้องหลามครับนอนลงลูกอ่านอนลงตอนนี้เหมือนแบบ ขนร่วงก็เลยฉีดยาให้แล้วนะครับฉีดยาให้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนขนจะสวยมากนะครับดูเนี่ยนี่ถ้าหมาเขา เขาอ่าเห็นเราเป็นอ่าอะไรนะเป็นจ่าฝูงเขาก็จะยอมให้เราเล่นนะครับเนาะอ่ะอีกตัวก็จะเป็น หมูทองนะครับหมูทองไม่ได้ลูก หมูทองนะครับมาแล้วครับหมูทองนี่คือดาราอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะมีหลายตัวอยู่นู่นเดี๋ยวจะไปถ่ายเรื่องดูดูไอ้ลามดูมันเนี่ยดูมัน นี่คือหมูทองฮะหมูทอง หมูทองจะชอบให้เกาตูดครับเนี่ยเกาตูดโอ้ยเกาตูดให้หมูทองก่อน ดูไอ้ลาม โอ้ หมูทองให้เกาตูดเหรอลูกไหนขอมือก่อนเร็วหมูทองขอมือก่อนเอาเกาตูดดู ไอ้นี่ให้เกาตาดากเนี่ยเนาะ โอ้ยเนาะไปพอแล้วไปพอแล้วลูกไปเกาตูดยังไง นะครับเดี๋ยวก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับที่สำนักของออนอตตี้นะครับเนาะอ่ะ เบื้องต้นนะครับเราเข้ามาที่สำนักก็จะมีลานจอดรถเดี๋ยวจะพาชมลานจอดรถชน อ่า ที่ห้องน้ำสะดวกนี่พอเข้ามาถึงด้านหน้านี้เราเดินผ่านตรงนี้มานะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเดินชมนะครับว่าเราเนี่ยทางเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นคลิปไลฟ์สไตล์นะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้ จะถ่าย ตรงปู่องค์ดำให้ดู รอดูเอาเองนะครับไม่ขอพูดนี่ครับทางเข้ามาก็จะมีองค์ปู่นะครับ อ่าปางต่างๆนะครับเนาะอ่า ช่วงนี้ใครเข้ามาก็จะ ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้คนไปอยู่หลวงปู่ศิลาหมดนะครับนี่นะครับเข้ามาจุดแรกก็จะเจอนี่เลยนะครับน้องกุมารีแล้วก็นี่ครับให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ตามกำลังศรัทธานะครับเนาะใครอยากร่วมทำบุญอะไรก็อยู่ตรงนี้ธูปก็มี นี่ธูปในช่วงนี้มาจุดเอาเองใครมาก็จะมา จุดธูปนะครับแล้วก็อันนี้ร่วมแล้วแต่กำลังศรัทธาหยอดไม่หยอดก็ได้นะครับเนาะแล้วก็หยิบเอาก็จะมีธูปมีดอกไม้นะครับเพจจริงต้องเป็นณัฐพงศ์สุพิษออนอสิปู่ใหญ่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น้องพระเจ้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น้องผู้ติดตามมากกว่าห้าแสนขึ้นทุกเพจเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวคือบจกน้องตีนเตอร์กรุ๊ปศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด สองครับ อ่ะ เดี๋ยวใครที่อยากบูชาวัตถุมงคลจากสำนักออนตี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไลน์ให้แล้วกันเนาะอ่ะพอพอได้ธูปมาชุบเราก็มาจุดตรงเนี้ย จุดเสร็จนะครับ มาถึงตรงข้างหน้านี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับให้เราเดินวนก่อนสามรอบซ้ายมือเรานะครับวนสามรอบ นะพระพุทธธรรมพระสงฆ์เพื่อเป็นความสิริมงคลในขณะที่เดินก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปด้วยบนเสร็จบนเสร็จปั๊บมานั่งตั้งนะโมสามจบคาถาปู่แล้วพร้อมด้วยชื่อนามสกุลหมายเลขที่ขอพรตรงที่เราเห็นด้านหน้านี้ ปางมนุษย์ปางเทพเนี่ยก็คือ ปู่ศรีสุโธนะครับอันนี้ย่าศรีปทุมมาอ่าปู่อนันตะอยู่ตรงไหนตามคาถาปู่อนันตะคือคู่ที่พ่นน้ำนะครับในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับพ่นน้ำนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาฟุตเทจอะไรเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับปู่อนันต์ก็คือคู่ที่พ่นน้ำและพระนางของสาวปู่คือสีทองย่าคือสีขาวนะครับอ่าส่วนนี้คือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับส่วนองค์ทองทองนี่คือองค์พญามุจลินส่วนข้างหลังเก้าเสียนก็คือปู่องค์ดำนารายณ์นคราชนะครับอ่านี่เป็นปู่องค์ดำนารายณ์นคราชนะครับนะทุกคนอ่าจะได้เข้าใจตามนี้นะครับเนาะ พอกล่าวคาถาขอพรเสร็จนะครับเราจะไปไหนจุดต่อไปเราก็ต้องเข้าไปที่ป่า นะครับหิมพานต์เดี๋ยวอาจารย์จะพาเดินเข้าไปชมนะครับนี่ก็จะเป็นทางเข้าก็จะมีนะครับนี่ นะในป่านี้ร่มเย็นครับบอกไว้ก่อนก็จะมีหมอกแบบนี้แหละนี่เห็นไหมเห็นไอหมอกไหมนี่ อ่าจะไม่ร้อนครับใครมานี่จะไม่ร้อนนะครับ เข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดินเข้ามา นะครับนี่ก็จะพบน้ำตกพบ นี่บ่อน้ำของปู่นะครับในน้ำก็จะมีปลา อ่าก็ต้องเดินดูด้วยนะครับเผื่อมีงู <laughs> เพราะว่าความชื้นไงความชื้น นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศดีนี่ปู่สวงเทวดาเดินดินครับ อ่าก็ระวังหมื่นด้วยนะครับหมื่นก็คือหมื่นก็คือลื่นนั่นแหละครับระวังหมื่นขวนรถนะครับเนาะนี่นะครับก็จะมีหมอกนะครับจะไม่ร้อนนะอยู่นี่ นี่เขียวขจีครับเดี๋ยวจะพาชมนี่ครับต้นไม้นานาพันธุ์ก็เขียวขจีสวยงามครับมีพอโดนไอหมอกเข้าไปนี่โอ้อย่างแจ่มครับทุกคนแล้วก็ใครจะขึ้นตรงนี้ไปกับองค์ปู่นะครับ คันตสีเทวานคราชองค์ใหญ่นะครับเจ็ดเสียนนะครับสีลุ้งเลยนะครับขึ้นไปกราบตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้ดูบรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่นะครับอาจารย์ก็จะพาเดินชมเข้าไป โอ้นะครับ นี่เป็นไงบรรยากาศนะครับร่มรื่นเขียวขจีนะครับเขียวขจีโอ้ดูเห็นลุงไหม เออเห็นลุงด้วยในหมอกนะครับเห็นลุงด้วย เออสวยงามครับ นี่นะครับเนาะนี่บรรยากาศครับดูมองกลับไป อายหมอกดูดูครับโอ้โหงดงามมากครับใครมาฟินฟินก็เข้ามาก็มาเจอ นี่ครับบรรยากาศนะ นี่สวนหลวงมาเจอองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็องค์พญามุจลินนะครับ นู่นครับมีเรากินนอนกินนารีนะครับดู ร่มรื่นครับในนี่ร่มรื่น นี่มีปลาเยอะด้วยนะครับปลา นะครับเขาเอามาปล่อยกันเราเอามาปล่อยได้เนี่ยมีกินนารีมีองค์ปู่ภุชงค์นะครับ นี่คือบรรยากาศในป่าดูครับโอ้โหมีพระ มาจำกดอยู่นี่นะครับโอ้นะครับนี่ครับบรรยากาศร่มรื่นแล้วตรงนู้นเห็นไหมนุ่นมองไป อ่าเสียนองค์ปู่เหมือนที่ถ้ำนาคาไงครับทุกคนนี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่นะครับเราสามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับในป่านะ เห็นบ่พี่น้องปุ่น มีองค์พระพุทธเจ้าด้วยนะครับนี่พระพุทธเจ้ามีมารมามี อ่า พระแม่ธรณีนะครับ มามวยผมสู้กับมารให้โอ้ปู่ปู่เดียว นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศในป่านะครับเนาะนี่ตอนนี้จะขาวเลยเพราะว่าเป็นหมอกนะครับ เป็นหมอก และตรงจุดไฮไลท์ก็คือจุดนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือ อ่าสามแพร่งเป็นพระศิวลีนะครับ เป็นองค์พระศิวลี แล้วก็องค์ปู่ศรีโทย่าศรีปทุมมาครับ นี่มาถ่ายรูปถ่ายได้มองกลับไปก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับดูป่าเต็มไปด้วยพอเรากราบไหว้องค์พระศิวลีพระศิวลีมีประวัติมายังไงพี่น้อยเป็นคนถวาย ตรงนี้เป็นสามแพร่งนะที่ของเราจะเป็นสามแพร่ง ถ้าใครมองตรงนี้จะเป็นสามแพร่งพี่น้อยทำธุรกิจได้ร้อยล้านแล้วก็เลยนำพระศิวลีมาถวายนะครับ เดี๋ยวมีต้นไม้บังหน้านิดนึงเดี๋ยวจะเอาออกให้นะครับเนี่ยเนาะตรงนี้นะครับมองกลับไปที่นู่นนะครับเนาะอ่าพอไหว้พระศิวลีเสร็จ นี่ครับอ่าเราก็จะเดิน ไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับกล้องนะ นะครับ ก็จะมีเนี่ย ตอนนี้หมอกเลิกออกแล้ว เดินไปตามทางได้เลยครับ คือร่มเย็นนะครับในเนี้ยนะบอกไว้เลยว่าไม่ร้อนนะใครมาสำนักเราไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่มีหมอกมีมอสมีพืชนานาพันธุ์นี่ข้างในก็จะมีประมาณเนี้ยนะครับเนาะเห็นไหม เนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะมีทางขึ้นไปเราสามารถขึ้นไปได้หรือจะนั่งพักเปิดพัดลมอะไรนั่งพักได้อ่ะเดี๋ยวจะพา ขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาขึ้นบันไดสวรรค์กัน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์เวลาขึ้นเนี่ยระวังหน่อยเพราะว่าอ่าแป้นที่เดินเนี่ยเล็กนะครับเออถ้าไม่เนี่ยระวังหล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นก็ ถ้าแดดมากๆไม่ต้องขึ้นครับร้อนนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีเทวดา นะครับ ประจำสี่ทิศนะครับ คนก็นำปัจจัยมาหยอดได้นะครับเนาะ ขึ้นมาปกติก็จะเห็นองค์ปู่นะครับ นี่ก็จะมองดูทิวทัศน์รอบๆครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะเสร็จเราก็จะเดินลงเนี่ยอย่าจับนะครับ สายไฟเนี่ยอย่าจับนะระวังด้วยนะครับเนาะอ่ามีแต่ไฟฟ้าเด้อ เดินลงนะครับ ลงมานะครับ ก็จะมาพบกับตรงนี้เลยไฮไลท์ของเรา นะครับ ก็คือเนี่ยเราจะเดินกลับไปนี่ก็ได้ แต่ว่าเราจะเข้าถ้ำครับ นี่ ถ้ำนะครับ เราจะเข้าถ้ำ แล้วก็นี่ครับ ก่อนเข้าถ้ำโอ้อะไรนี่สวยจังตรงนี้ เราจะมาไหว้ เศียรองค์ปู่ก่อนนะครับ เหมือนที่ถ้ำนาคาครับดูบรรยากาศครับ อ่ะดูชมนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไหว้เศียรองค์ปู่นะครับทางนี้สวยมากเลยทุกคนดู มีเหมือนหมอกเหมือนเมฆเลยนะครับ ดูครับเหมือนเมืองสวรรค์นะครับเนาะนี่ ก็เศียรถ้ำนาคาครับ คนดูแล้วก็ก่อนเข้าถ้ำจริงด้วยครับ คนดูบรรยากาศครับ สาธุเด้อขอให้ลูกศิษย์เหมือน หนีเหมือนสิ่งนี้สาธุ นะครับเนาะ ดูด้วย นะครับสาธุครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมในถ้ำกันครับ ครับเดี๋ยวต่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศในถ้ำนะครับ นี่โอ้โหดู บรรยากาศข้างเศียรองค์ปู่นะครับนี่ เหมือนมากนะ อาจารย์เคยไปเที่ยวถ้ำนาคาแล้ว เคยไปขึ้นภูลังกาแล้วประทับใจก็เลย ขออนุญาตนำมาปั้นจำลองไว้ ที่ข้างถ้ำหน้าถ้ำของอาจารย์นะครับเนาะนะครับเพื่อให้ทุกคนมากราบไหว้สักการะนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำ ปู่ใหญ่กันเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับขออนุญาตกลับกล้องไหมนะเดี๋ยวไปอย่างนี้ก่อน สาธุครับเราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ทุกคนโอ้ บรรยากาศในถ้ำครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครไม่เคยมานะครับเนาะบอกไว้ก่อนว่าสวยงดงามนะครับนี่นะมีองค์ปู่ องค์พญานาคเต็มเลยมีน้ำตกนะครับได้ยินเสียงน้ำตกโอ้ มีอีเกียน้ำพี่น้องโอ้นะครับบรรยากาศในถ้ำครับ นี่ทุกคน นะ ได้มาเดินชมก็จะเดินเข้าไปนะครับไม่ร้อนนะครับในนี้เย็นนะครับเย็นมากมีลำธารน้ำไหลนะครับโอ้โหเป็นศิลปะยุคขอม นะครับเนาะ อีเกียนะครับบ้านไผ่เอื้อนนะครับหรือว่าค้างคาวนั่นเอง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วก็มีพระพุทธรอยพระพุทธบาท นะครับ คนก็จะนำเงินมาตั้งนะครับส่วนมากเขาจะตั้งกันเห็นไหมเนี่ยนะครับเนาะสามารถตั้งได้ โอ้คนก็จะเอาเงินเอาอะไรมาใส่ตรงนั้นตรงนี้นะครับเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมเราจะเห็น นะครับเนาะโอ้น้ำตกตรงนี้ไฟน่าจะขาดปกติจะมีไฟตรงเนี้ยเนี่ยไฟเนี้ยส่องมาที่น้ำตกจะได้ไม่มืด นะครับเนาะโอ้โหเนี่ยน้ำหินย้อยดูหินย้อยสวยงามครับน้ำก็เย็นนะครับนี่นี่น้ำก็เย็นนะครับ โอ้ยังไม่สุดนะครับก็จะเดินไปต่อได้ในถ้ำนะครับดูครับ สถานที่แต่ละสถานที่นะครับเนาะอาจารย์ก็จะพาไปใครอยากเห็นต้องมาดูเองนะครับโอ้ขออนุญาตเช็ดกล้องครับเมื่อกี้ นี่นะครับก็จะคนก็จะเอาปัจจัยเลี้ยงอย่างนี้เลย นะครับเนาะอ่า มีกล้องทุกสถานที่นะครับบอกไว้ก่อนนะในถ้ำเรานะ อ่า นะครับเนาะแต่ก่อนไม่มีนะ นี่นะครับโอ้นี่แหละจุดไฮไลท์ของเราก็คือ องค์ปู่ใหญ่เจ้าของสำนักครับ แล้วนี่คือใครนี่คือพ่อของผมคือท่านอาจารย์แหม่ม นี่คือท่านอาจารย์แหม่มนี่คือปู่ใหญ่นะครับ นี่คือพ่อผมเป็นอาจารย์อยู่แล้วผมก็เลยได้รับช่วงต่อมานะครับพ่อเป็นร่างทรงของปู่ใหญ่นี่ตามความเชื่อคนก็จะนำปัจจัยมาต่อนี่หรือบางคนก็จะหยอดลงเซฟลงอะไรนะครับเนาะในนี้ก็จะบนเป็นเหล้าขาวนะครับส่วนมากคนขายที่ครับเขาก็จะเอาที่มาวางได้ขายหลายแปลงแล้วนะนะครับเนาะ ใครที่เรื่องการเรื่องงานนะครับขายทงขายที่ต้องในถ้ำนะครับ อ่าต้องในถ้ำนะครับเนาะเออแล้วก็บนนี่ก็สามารถหมุน ลูกบอลตรงเนี้ยได้นะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลองหมุนเล่นๆดูนะครับอ่าหมุนให้ดูเฉยๆนะครับสาธิตให้ดูอ่าดูนะ เนี่ยเราหมุนปั๊บสักสองลูก อ่าสักสามลูกแล้วกัน ปั๊บอ่าออกมาปุ๊บเรามาดู ลูกแรกนะครับ นี่วางนี้แล้วกันหกเก้าบอกลูกที่สองได้สาม ลูกที่สี่ได้สองสามครับนี่นะครับ ที่อาจารย์หมุนได้นะอ่าหมุนให้ดูเฉยๆนะครับเนาะอ่าหมุนให้เบิ่งครับพี่น้อง หกเก้าสามกับสองสามเป็นสามสองสามหกเก้าสามเนาะโอ้อาจารย์แล้วก็ยัดลงที่เดิมนะครับทุกคนเนี่ยยัดลงปุ๊บเป็นอันเสร็จใครอยากทำบุญก็หยอดได้นะครับเนาะเอาผู้ใดเอามาใส่นี่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวนะเอาใส่ที่เดิมก่อนเออไปเห็นในข้องเมื่อกี้แปดเก้า อ่ะนะครับก็กราบไหว้อาจารย์แหม่มท่านอาจารย์แหม่มนะครับอันนี้คือปู่ใหญ่นะครับเราพ่อของอาจารย์น็อตเองนะสาธุทุกคนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปพาชม ที่ต่อไปนะอย่าลืมนะครับอยู่นี่เป็นเหล้าขาวเด้ออาจจะบ่นได้พี่น้องเหล้าขาวบุหรี่มาคู่นะให้พ่อให้ปูใหญ่ได้นะครับเนาะแล้วก็มาบ่นนะเห็นว่ามีตาทีได้พี่น้องอาจารย์ขออนุญาตไม่ถ่ายตรงที่แล้วกันนะครับเนาะสาธุโอ้นะครับเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราจะชม ตรงต่อไปครับ ครับหลังจากไหว้ปู่ไหว้พ่อเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปสถานที่ต่อไปนี่ครับเราก็จะมาตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้คือองค์ปู่ภุชงค์แล้วก็ย่าทองคำนะครับคือสวยงามสง่ามากอยู่ในบริเวณถ้ำแห่งนี้นะครับเนาะนี่นะครับต่อจากจุดเมื่อกี้นะใครมากราบไหว้ก็อย่าลืมย่าทองคำแล้วก็องค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับเนาะสาธุบารมีทุกคนที่ได้พบเห็นครับ องค์ปู่องค์ย่าสวยงดงามไหมทุกคน เนาะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับเราสามารถเดินรอบได้นะครับ เดินรอบได้เลยนะครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับดู คนดู ก็จะมีค้างคาวเต็มเลยนะแต่ละที่คนก็จะนำปัจจัยนำเงินมาวางนะครับช่วงเมื่อกี้โหยอดทำบุญปัจจัยเยอะมากนี่นะครับก็จะมีภาพต่างๆนะครับให้เราได้ชมนะครับเนาะนี่คนก็วางเงิน พี่น้องอ่าพอไหว้เสร็จตรงนี้เราก็จะออกไปข้างนอกนะครับจุดต่อไปก็คือออกมาปุ๊บเนี่ยมีฉีกกระป๋อมน้ำด้วยผู้น้องผู้ใดอยากเบิ้งอีโกน่าอาจารย์นะครับนี่นะครับโตง่ายครับพี่น้องนะก็ เดินมาตรงนี้ก็จะมา อันนี้เป็นน้องจุกนะครับนี่ตรงนี้เคยออกข่าวด้วยนะเคยออกข่าวหลายช่องนะไทยรัฐทีวีก็คือจะมีรอยเท้าครับทุกคนดูนี่เห็นไหมรอยเท้าเด็กตอนนั้นเราเทปูนใหม่ๆแล้วก็จะมีรอยเท้าขึ้นเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยเท้าหนึ่งสอง เนี่ยประมาณสามสี่รอยนะครับนี่นะครับ เก้ารอยหกเก้ารอยนะครับนี่นะครับเนาะของน้องจุกนะครับก็จะเป็นองค์ปู่ครับเป็นบ่อน้ำตรงนี้เราเดินมาแล้วก็ออกจากจุดนี้เราก็จะมาเจอหน้าหน้านี้ให้เราถอดรองเท้าถอดรองเท้าแล้วก็เดิน เข้าไปกราบไหว้ ที่ด้านในห้องพระนะครับแล้วตรงนี้ก็คือผู้สร้างก็คือพี่น้อยวรรณภาเบียตคุผู้ที่ทำให้มีอาจารย์นอตตี้วันนี้พี่ผู้ที่บริจาคเงินให้เราสร้างนะครับหลายหลายล้านนะครับจนสำเร็จนะครับเนาะแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วด้วยวัยสี่สิบหกปีพี่น้อยนะครับเนาะ ครับกราบไหว้พี่น้อยใครอยากเสี่ยงซีมซีก็เขย่าตรงเนี้ยเขย่าตรงเนี้ยเสี่ยงได้นะครับกับองค์ปู่นะครับองค์ปู่นะเพชรพัทละนคราชนะครับเขย่าเสี่ยงแล้วไปอ่านป้ายตรงนู้นในองค์ปู่ใหญ่จะอยู่ใต้ต้นโพนะครับแล้วก็องค์อ่านานาลอด นาคราชนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาหน้าผากไปจิ้มแล้วก็หยิบปิงปองหยิบโชคได้นะครับเนาะอ่ะหรือแล้วก็เราก็สามารถเดินเข้ามาชมมากราบไหว้พระในห้องพระนะครับใครจะต่อยอดทำบุญก็ต่อได้ที่ตรงนี้แล้วก็นี่ก็เป็นห้องพระที่ห้องที่ใช้สวดมนต์ต่างๆของอาจารย์นะครับเนาะ นี่ก็จะมีใครอยากบูชาวัตถุมงคลนะครับก็สามารถบูชาได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมากมายนะครับจากทางสำนักไม่ว่าจะเป็นเสื้อประจำสำนัก น้ำปลาร้านะครับชุดตะกรุดท้าวเวสเดี๋ยวเราไปชมสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เนี่ยมีเหรียญนะฮะรวยชนะจนรวยล้นฟ้านะครับเนาะ สาริกานะครับ หลายอย่างครับนี่นะครับเราสามารถมาชมได้นะครับเนาะ นี่คุณแม่เดินทางมาจากกรุงเทพครับ มาบูชาวัตถุมงคลเลยนะครับเนาะ ได้อะไรไปบ้างแม่
ได้
เสื้อมีทุกสีแล้วมั้ง
เชื่อมีทุกที
กำไรนี้ก็มีรุ่นแรกนะครับอยู่มือคุณแม่นะนี่ โอ้เอาชนะจนไปด้วยครับทุกคนนี่บูชาชนะจนแล้วก็ได้แดงไปด้วยนะครับ
ได้แดง
นี่เนื้อลุงนะครับนี่นะครับมี number ทุกเหรียญ นี่นะครับเหรียญชนะจนแล้วก็เสื้อสีเขียวอืม
มีทุกสีเลยค่ะ
ครับ เอฟ ซี เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ <laughs> ทุกคนก็สามารถกราบไหว้พระได้ ใครอยากบูชาอะไรแล้วก็กราบไหว้องค์ปู่ตรงนี้นะครับขอพรนั่งได้ตรงนี้จะเย็นนิดหน่อยนะครับเนาะก็จะมาเห็นประวัติว่าอาจารย์นอตตี้เป็นมาไงเนี่ยรูปผมตอนเล็กๆขอโทษนะแล้วก็องค์พ่ออาจารย์นะครับนี่ตอนพ่อบวชแล้วก็องค์ปู่ใหญ่นะครับนี่ เราก็สามารถมาชมได้โอเคนะครับนี่เคยบริจาคให้โรงพยาบาลแสนเก้าอีกตรงหนึ่งแสนแปดนะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุครับพอกราบไหว้เสร็จบูชาวัตถุมงคลเสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้ใครที่ไม่สะดวกมาจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับเนาะก็จะพาไปไหว้จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเปิดเนตรให้คุณแม่ก่อนเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าอยากเปิดเนตร อยากเปิดเนตรนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดเนตรให้เราก่อนนะครับ พอดีว่าไปรับแขกรับ เอฟ ซี นะครับเนาะเดี๋ยวแสงจะหมดเดี๋ยวเราไปชมต่อนะครับนี่เอาหน้าผากจิ้มองค์ปู่ได้นะครับเนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะ เบิกเนตรเปิดโชคตรงนี้สามารถ นี่จับปิงปองเสี่ยงทายดูอาจารย์จับดู หนึ่งศูนย์ กับสามหาพี่น้อง <laughs> เอาพอไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะเป็นช่วงท้ายแล้วยังมีคนอยู่เด้อ อยู่ในถ้ำอ่ะนะครับก็จะเดินมาตรงนี้นี่เลยไฮไลท์ องค์ปู่วิรูปักโขนะครับนี่ เราก็มากราบไหว้องค์ปู่ได้นะครับเนาะองค์ท้าววิรูปัก นะครับมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น องค์นอนนะครับเนาะนี่เป็นปู่วิรูปักษ์นะเทวดาแห่งพญานาคแล้วก็ องค์ปู่สี่ตระกูลนะครับเนาะก็สามารถถ่ายรูปได้จุดนี้เป็นจุดที่มาลำมาถ่ายรูปจุดประทัดได้เพราะว่าเป็นลานที่จะกว้างนะครับเนาะมาขอพรได้นี่มีโพเงินโพทองไปมัดนะครับตอนนี้โพเงินโพทองเราหมดนะครับเนาะก็ พอไหว้ตรงนี้เสร็จเราก็จะเดินมาจุดไฮไลท์เราเลยนะครับใกล้จะถึงแล้ว ก็คือองค์ปู่เวสนะครับเดี๋ยวเรากลับกล้อง นี่ครับเราเดินเข้าไปข้างในนี้ก็จะเป็น องค์ปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเนาะใคร มานี่ต้องได้ไหว้องค์ปู่องค์ปู่งดงามมากครับองค์สีแดงมากบารมีครับมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ท่องคาถาจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ด้วยนะครับตรงนี้บนเป็นดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกนะครับสีแดงนะครับสีชมพูก็ได้นะครับเขียนผ้าได้นะครับสามารถเขียนชื่อลงผ้าได้เลยนะครับพอไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับเราเดินลัดมานี่เลยนี่ครับจุดที่ทุกคนถามหาแล้วก็มาเยอะที่สุด องค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนี่องค์ย่ามณีจันทร์มนตานะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนี่ครับตอนนี้เราเคลียร์ของออกหมดแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเนาะเราจะเก็บผลไม้ออกกันนี้ค่ำแล้วนะครับ นี่เป็นปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยจุดนี้นะครับ โชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างบนขอตรงนี้ได้เลยทุกคนก็รู้ว่าช่วงที่ผ่านมาปู่ดังที่สุดก็อาจารย์จะที่ลุ้นกันอยู่ตรงนี้นะลุ้นกันอยู่ตรงนี้ก็คือตรงปงปู่องค์ดำนะครับเนาะใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอพรองค์ปู่ได้นะครับอยากมากราบไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับเนาะช่วงนี้อาจารย์ก็ลงช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเลยนะครับไม่ค่อยได้ลงสำนักนะครับเนาะอ่านะกราบไหว้ขอพรได้นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับไลน์นี้เท่านั้น แอท ห้าสามหก จี จี ตัว G เล็กสองตัว เค เอ็กซ์ ที ครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ เฟซบุ๊กกับณัฐพงศ์โสภิตนะครับอ่าผู้ติดตามตอนนี้ห้าแสนแปดแล้วนะครับเนาะอ่ะมากราบไหว้ขอพรนะครับเนาะ ก็โอเคอาจารย์พาเดินชมเรียบร้อยแล้วก็ขอให้มีโชคนะครับส่วนช่วงสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็จะเล่านะครับให้ฟังเดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปไหว้ปู่นะครับจะจุดธูปดูเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าอีกคลิปหนึ่งว่าเออธูปที่อาจารย์จุดนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวให้ดูกันส่วนอ่าจะเล่าความฝันให้ฟังสักนิดหนึ่งอาจารย์เคยถวายเอาเงินแก้บนปู่เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับใส่ปากปู่นะครับคนก็จะเอาปัจจัยมาอาจารย์ก็แก้บนครั้งแรกอาจารย์ใส่ไปเจ็ดสิบเจ็ดบาท ใส่เข้าไปในปากปู่ครั้งที่สองอาจารย์เอาเงินใส่เจ็ดสิบแปดบาท ครั้งที่สามอาจารย์เอาเงินใส่เจ็ดสิบสองบาทและครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายอาจารย์เอาเงินใส่ ยี่สิบแปดบาทนะครับใส่เจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสองแล้วก็ยี่สิบแปดบาทนะครับแล้วทีเนี้ยก็เลยเอารวมๆกันครั้ง ที่ อ่ะอันนี้ใส่ ครั้งที่ห้า เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทใส่ตรงนี้แก้บนนะไม่มีการแก้เคล็ดแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทใส่ตรงนี้สาธุทุกคนนะครับเนาะแก้บนเรียบร้อยก็ขอให้ลูกศิษย์มีโชคมีลาภ ปังๆถูกรางวัลที่หนึ่งร่ำรวยหมดหนี้หมดสินกันทุกคนเด้อสาธุบารมีปู่นะครับเนาะใครยังมาไหว้ปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์คลิปนี้ก็ยาวหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วแชร์ด้วยเด้อสวัสดีครับ